ครับวันนี้ร้านไพวันจะมานำเสนอจักรคอมBAOYUรุ่น นี่นะครับBAOYUรุ่น GT 288 CM นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้เป็นจักรคอม รุ่น semi ก็คือกึ่งน้ำมัน ตัวอ่างนี้จะเป็นอ่างปิดนะครับ
机头翻倒保护。
นี่ครับอ่างจะเป็นเติมน้ำมันลงหัวจักรเลย จะไม่มีน้ำมันอยู่ตรงอ่าง ก็คือเป็นอ่างปิด แล้วก็ตัวรุ่นนี้ทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าหมดนะครับ ก็ ทั้งระบบยกตีนผีออโต้เป็นไฟฟ้ามอเตอร์ควบคุม แล้วก็ ตัวตัดนี่นะครับ ตัวตัดแล้วก็ตัวย้ำก็จะเป็นของเป็นมอเตอร์ มอเตอร์กับ solenoid มันแตกต่างกันยังไง มอเตอร์เวลาตัดเวลา ย้ำเสียงมันจะนิ่มมาก ครับผมรุ่นนี้เป็น คอมตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ 2 ระบบนะครับ เป็นทั้งยกตีนผีออโต้นี่นะครับกดเท้ายกตีนผี แล้วก็ตัวดันเข่า ตัวดันเข่าตัวนี้มาใหม่นะครับ ตัวนี้มาใหม่ก็คือเป็นดันเข่าไฟฟ้าเห็นไหมครับ เรา ขยับนิดเดียวนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะยกตามที่เรายกเลย เราจะยกน้อยเห็นไหมยกนิดเดียว ค่อยๆยกขึ้นไป ยกสุดนะเห็นไหมครับ แล้วก็จะเป็นไฟฟ้าจะไม่หนัก จะไม่หนัก เห็นไหมครับเอานิ้วก้อยกดลงนิดเดียวเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ แล้วก็ส่วนเรื่องหน้าจอ ก็จะมีทั่วไปนะครับ ปรับ speed ช้าเร็วอยู่หน้ากล่องเลยแล้วนี่ครับ
减速。
แล้วก็ปรับถี่ห่างรุ่นนี้จะไม่มีกดย้ำ จะเป็นไม่มีตัวปรับถี่ห่างหมุนเอา เป็นตัวปรับถี่ห่างกดเลยหน้าจอได้เลยนี่ครับ กดบวกกดลบได้เลยเนี่ย
加减。
แล้วก็มีย้ำหัวย้ำท้ายทั่วไป แล้วก็ย้ำ pattern แล้วก็ ย้ำลวดลายตัวเล่นลวดลาย นี่ครับตัวเล่นลวดลาย แล้วก็ย้ำให้มัน หนาขึ้น ย้ำบางขึ้น มันขึ้นอยู่ที่ตัวหน้าจอตัวนี้ แล้วก็ตัวมีตัววิ่งเข็ม ตัวซ่อมงานก็คือวิ่งทีละเข็ม แล้วก็ย้ำหัวย้ำท้ายอยู่ตรง หัวเข็มเลยนะครับ แล้วก็มีไฟ LED เนี่ยครับปรับได้ 4-5 ระดับ เนี่ยถ้าเราไม่ต้องการเราก็ปิด แล้วก็มีถ้าเรากดไปมั่วกดอะไรสามารถ reset เข้าค่าโรงงานได้เลย แล้วก็ชุดกอได้อยู่ข้างบนนี่นะครับ จุกเติมน้ำมันมันอยู่ข้างบนนี่นะครับ นี่ครับ จุกเติมน้ำมัน แล้วก็จะมีสอน บอกอยู่ตรงนี้ ว่าน้ำมันมันอยู่ระดับไหนนี่ครับ ตัวแดงๆ เวลาเติมมันก็จะพุ่งขึ้นมา กอได้ก็อยู่ข้างบน สวิตช์ปิดเปิดอยู่ข้างบนนี่ครับ รูปทรงดีไซน์ออกมาสวยงามนะครับ รุ่นนี้ ทุกอย่างเป็นมอเตอร์หมด เสียงนิ่มมาก นะครับ ดูรอบๆดูครับผม โอเคมาฟังเสียงนะครับผม ที่ผมบอกว่าเสียงมันนิ่มก็คือเวลาเห็นไหมครับยกตีนผีจะไม่ดังโป๊กๆเหมือนแตะก่อนแล้ว แล้วก็เวลาย้ำนี่ครับเสียงนิ่มมาก นี่ครับย้ำไม่มีเสียงเลยครับ แล้วก็กดเท้ายกตีนผีตัด นี่ครับจะไม่มีดังโป๊กแรงๆอันนี้เสียงนิ่ม พวกนี้ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมด นะครับทั้งกระทั่งตัวยกตีนผีนะครับค่อยๆยก ได้สองระบบตัวไหนที่ไม่ถนัดตัวออโต้แล้วก็ยกตีนผีได้ครับนี่ครับเสียงนิ่มมาก นี่ครับ ปรับทีห่างเห็นไหมครับ
加加加加加。
ปรับทีห่างตรงหน้าจอเลยไม่ต้องกลัวว่า ย้ำเวลาวิ่งไปเวลาย้ำเดี๋ยวมันจะห่างออกเองไม่ต้องกลัวครับรุ่นนี้ ล็อกได้มาตรฐานนะครับ ย้ำตัวนี้วิ่งทีละเข็มก็คือนี่ครับ นี่ครับ ส่วนเรื่องย้ำมุงย้ำ ส่วนเรื่องหน้าจอก็เหมือนรุ่นทั่วไปนะครับผมย้ำหัวย้ำท้ายทั่วไป โอเคครับนี่ครับเป็นBAOYUรุ่น GT เนี่ยนะครับ GT 288 CM รุ่นใหม่ล่าสุด ครับผม ถ้าคนไหนสนใจลูกค้าคนไหนสนใจเข้ามาดู ลูกค้าอยู่แถวระหว่างในกรุงเทพเนี่ยหรือว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยสามารถเข้ามาดูสินค้าที่ร้านไพวันได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาลองแต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดเข้าดูใน YouTube ในเพจร้านไพวันได้เลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วยไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านไพวันกด Subscribe กดกระดิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับทางออนไลน์ให้ทางร้านหน่อยนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ